ฮัลโหล ฮัลโหล test test 1 test 2สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแต้มรวม 10 ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็เป็นแต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ เสียงการอัดวิดีโอนะครับ ก็ใช้ไมค์นะครับ บางครั้งก็อาจจะมีเสียงซ่าซ่านะครับ บางครั้งนะครับ ก็มาบรรยายนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดเพลงนะครับ ผมก็ใช้ไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็อาจจะตัดได้บางส่วนนะครับสำหรับวันนี้ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับ ก็เป็นสูตรแต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็นนะครับ ก็สูตรตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้นะครับ ซึ่งก็จะพิมพ์ตัวเลขให้เห็นที่มาที่ไปนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับสถิติตัวเลขตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัดนะครับ หลังจากที่2-3 วันก่อนนั้นก็แอปก็มีปัญหานะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้เพียงแค่ 4 บรรทัดนะครับ ก็ทำให้ผมไปลงสูตรอมตะไม่สามารถพิมพ์ได้ยาวๆก็ใช้กระดาษเขียนเอานะครับ บางครั้งบางคนก็บอกว่าไม่ชัดนะครับ ก็ใช้ถูๆไถๆไปก่อนนะครับ ก็อาจจะงวดหน้านะครับ ก็ค่อยมาพิมพ์ตัวเลขเอานะครับสำหรับแนวทางการคิดคำนวณนะครับ ผมก็มีวิธีการคิดคำนวณนะครับ ในสูตร ก็ใช้เครื่องคิดเลข Google นะครับ GLL นะครับโหลดใน Play Store เครื่องคิดเลข Google นะครับ หรือว่าเครื่องคิดเลข GLL นะครับโหลดมานะครับ ก็จะใช้อย่างเช่น 867 28 ก็ผมก็จะใช้ 3 ตัว พิมพ์ 867 แล้วก็ใส่จุด แล้วก็ใส่ 2 ตัวล่าง 28 แล้วก็ไปใส่พิมพ์ตัว N หรือว่า pi r นะครับ ข้างบนก็จะขึ้นตัวเลขนะครับ ก็นับจากแถวตัวสุดท้าย 4 ตัวเลข แล้วก็ตัวเลขที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ก็เอาจุดนั้นเป็นตัวเลขเด่นนะครับ ในส่วนตัวเลข ซึ่งงวดวันที่ 1 ธันวาก็ทำได้มีเลขเด่น 187 นะครับ ตามตำแหน่งนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะเอาตัวเลขทางสุดท้ายก็ได้นะครับ ก็มีเลขเด่น 187 นะครับ ก็จับคู่เป็น 1817 หรือว่า 87 นะครับก็จะมี 3 คู่ประมาณนี้นะครับ ก็สูตรนี้ก็ผมก็ได้ 2 ตัวล่างมา 2 งวดแล้วนะครับ เพิ่งมาเบิกบอกนะครับ <laughs> หลังจากที่มีเก็บไว้ลุ้นคนเดียวนะครับ <laughs> ก็ถูกรางวัลนะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องแต้มรวม 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ ท่านผู้ชมบอกว่าจะมาพูดอะไรตอนนี้ ถูกคนเดียวแอบซุ่มเหรอ <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็อยู่ที่ว่าใครจะมีโชคนะครับ ตรงนี้ทำได้แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 0 แต้ม 1 แต้ม 4 แต้ม 7 นะครับ ก็ 2 ตัวล่างก็คือ 9 4 บวกรวมก็เท่ากับ 13 ลงท้าย 3 ก็คือ 3 แต้มนะครับ ก็จะใช้หลักหมื่นหลักพันหลักหน่วยล่างนะครับ บวกรวมนะครับ อย่างเช่น9บวก5บวก8เท่ากับ 22 ลงท้าย 2 เลข 2 2บวก1เป็น 3 3บวก7เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 เลข 0 0บวก1เป็น 1 1บวก3เป็น 4 4บวก3เป็น 7 นะครับ แต้มรวมทำได้ 2 3 0 1 4 7 ซึ่งก็เข้าไปที่แต้ม 3 นะครับ ในตำแหน่งที่ 2 นับจากซ้ายไปขวานะครับ ก็เลข 3 ตรงกันนะครับสำหรับตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถเช็คสูตรนะครับว่าบวกผิดหรือไม่นะครับ ก็สามารถนะครับ บางครั้งอาจจะมีการพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกก็เช็คได้นะครับ ผมก็คิดว่าคงไม่พลาดนะครับ เพราะว่าผมทวนแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเปิดเผยต่อสาธารณะนะครับ ก็คิดค้นในสูตรต่างๆขึ้นมานะครับ บางครั้งก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็แล้วแต่โชควาสนาคนเราไม่เท่ากันนะครับ ก็อาจจะมีรางวัล อาจจะถูกรางวัลพร้อมกันเลยนั้นก็คงจะยากอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเงินเทวดานะครับ <laughs> อย่างเช่นผมก็ซุ่มเงียบ2งวดนะครับ <laughs> 2ตัวล่างเต็มๆนะครับอย่าบอกนะบอกออก87 <laughs> ข้างล่างวันนี้นะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรนะครับ แต้มรวม 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ ก็นำ199 606 94นำมาตั้งนะครับ ก็เป็นหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น9บวก9บวก4เท่ากับ22นะครับ2ก็เอาเลข2เป็นตัวเลขแรก จากนั้น2บวก1เป็น3 3บวก7เท่ากับ10เอาเลข0 0บวก1เป็น1 1บวก3ก็เป็น4 4บวก3เป็น7นะครับ แต้มรวม10ล่างหน่วยล่างหรือว่าแต้ม2ตัวล่างทำได้แต้ม2 3 0 1 4 7นะครับ ซึ่งวันที่ 16/09/67 ออก 608662 2ตัวล่าง37นะครับ2ตัวล่างบวกรวมกันก็เท่ากับ10นะครับ3บวก7เท่ากับ10ก็ลงท้าย0ก็คือ0แต้มนะครับ ก็จะเข้าไปในตำแหน่งที่3นะครับ ก็คือเลข0นะครับ ซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นนะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ผมวงกลมสีแดงขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็ เข้าไปนะครับในตำแหน่งที่ 3 เลข 0 นะครับ ก็คิดคำนวณหาแต้มรวม 2 ตัวล่างในงวดถัดไปก็นำรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างในงวดก่อนมาตั้งก็คือ 608 6237 นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น 0 บวก 8 บวก 7 ก็เท่ากับ 15 นะครับ ก็ลงท้ายด้วยเลข 5 ก็เลข 5 นะครับ เอาเลขที่อยู่ด้านหลังเป็นตัวเลขแรกนะครับ ก็ได้ 5 นะครับ จากนั้น 5 บวก 1 ก็เป็น 6 6 บวก 7 เท่ากับ 13 ก็เลข 3 3 บวก 1 ก็เป็น 4 4 บวก 3 ก็เป็น 7 7 บวก 3 ก็เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 นะครับ ซึ่งวันที่ 1/10/67 ออก 718 665 2 ตัวล่างออก 59 นะครับ 5 บวก 9 นะครับ ก็เท่ากับ 14 ก็เลขด้านหลังก็คือ 4 ก็คือ 4 แต้มนะครับ ก็จะเข้าไปในตำแหน่งที่ 4 นะครับ นับจากซ้ายไปขวาก็คือเลข 4 ตามวงกลมสีแดงที่วงไว้นะครับ ตัวดึงดึงดึงเข้าวับเข้าไปเลยครับ เข้าวับเข้าไปเลข 4 นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นนะครับ ก็เข้าไปนะครับเลข 4 นะครับ ก็ยังคงเข้าต่อไปนะครับสำหรับสูตรแต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ ก็มีพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงเปิดเพลง ก็ตอนนี้ก็บรรยายไปก็จะลุกเต้นไปด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็ไม่รู้เขามีงานอะไรนะครับ ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านมีงานนะครับ ก็สนุกเขาครับ ผมก็มาบรรยายนะครับ บรรยายไปก็จะเต้นไปด้วย ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น 1 บวก 8 บวก 9 นะครับ ก็เท่ากับ 18 ก็ลงท้าย 8 ก็เลข 8 นะครับ 8 บวก 1 ก็เป็น 9 นะครับ 9 บวก 7 ก็เท่ากับ 16 ก็เลข 6 นะครับ 6 บวก 1 ก็เป็น 7 7 บวก 3 ก็เท่ากับ 10 ก็ลงท้าย 10 10 ก็คือ 0 นะครับ ลงท้าย 0 นะครับ ก็เลข 0 0 ไปบวก 3 ก็เป็น 3 นะครับ แต้ม 2 ตัวล่างทำได้แต้ม 8 9 6 7 0 3 นะครับ ซึ่งงวดถัดมาวันที่ 16/10/67 ออก 482 962 00 นะครับ 2 ตัวล่างคือ 00 บวกรวมก็เท่ากับ 0 นะครับ ก็คือ 0 แต้มนะครับ ก็จะเข้าไปในตำแหน่งที่ 5 นะครับ เลข 0 นะครับ ก็คงจะมองเห็นนะครับ ตรงกันนะครับ มีเลข 0 อยู่นะครับ ในตำแหน่งที่ 5 นะครับ ก็วงกลมสีแดงไว้นะครับ ตามตัวเลขที่พิมพ์ออกมาผมก็บรรยาย บรรตา บรรน้า บรรป้า บรรลุง บรรลูก บรรหลานนะครับ ก็บรรยายนะครับ ก็เข้าไปแต้ม 0 นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอต่างๆ ก็ทยอยลงให้ครบนะครับ ครบแล้วผมก็นอนเล่นนะครับ ก็ไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปทำคลิปทางแอปสีฟ้าสีดำนะครับ แล้วแต่ผมจะไปนะครับ ก็ทำบันเทิงบ้าง ตลกขบขันบ้างนะครับ คลิปต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้คิดคำนวณตัวเลขอย่างเดียวนะครับ ผมก็ไปคิดอย่างอื่นนะครับ ไปทำอย่างอื่นนะครับ ไปเล่านิทานบ้างก็มีนะครับ ก็และทำหลายๆอย่างนะครับ ก็ไม่ได้คิดคำนวณอย่างเดียวนะครับ ก็นำ 482 962 00 นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น8บวก2บวก0ก็เท่ากับ 10 นะครับ ลงท้าย 0 ก็เลข 0 0 ไปบวก 1 ก็เป็น 1 นะครับ1บวก7ก็เป็น 8 8บวก1ก็เป็น 9 9บวก3ก็เท่ากับ 12 ก็เลข 2 2บวก3ก็เป็น 5 นะครับ แต้มรวม 10 ล่างหน่วยล่างมีแต้ม 0 1 8 9 2 5 นะครับที่ทำได้นะครับ มาดูผลในวันที่1/11/67 ในงวดถัดมานะครับ ก็ออก 5 3 6 0 4 4 2 ตัวล่างออก 3 2 นะครับ 2 ตัวล่างบวกรวมกันนะครับ ก็จะเป็น3บวก2ก็เท่ากับ 5 นะครับ ก็คือ 5 แต้มนะครับ ก็จะไปเข้าในตำแหน่งที่ 5 นะครับ จากซ้ายไปขวาก็เห็นนะครับ มีเลข 5 ก็จะวงกลมไว้นะครับว่าแสดงสัญลักษณ์ว่าเข้านะครับ ถ้าไม่เข้าผมก็จะใช้สีเขียวขีดกากบาทนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดเพลงแล้วก็การจุดประทัดสังสรรค์เฮฮานะเขานะครับ ก็เรื่องของเขานะครับ ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราคือคำนวณต่อไปนะครับ ก็บรรยายให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ใช้ไมค์ตัดเสียงรบกวน ตัดได้บ้างไม่ได้บ้าง เสียงก็อาจจะเข้ามาบ้างนะครับ แต่ผมก็บรรยายต่อไปนะครับ ก็พยายามไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ต้องพูดเสียงดังนะครับ ในการพูดบางครั้งพูดไมค์ในบางคลิปก็จะมีเสียงซ่าซ่านะครับ ก็อาจจะใช้ไมค์จ่อปากเกินไปนะครับ ก็ทำให้มีเสียงเหมือนมีการช็อตไมค์นะครับ ก็อาจจะเสียงแตกเสียงแห้ง อาจจะไม่เสียงหล่อเท่าไหร่นะครับ ก็นำ5 3 6 0 4 4 3 2นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น3บวก6บวก2ก็เท่ากับ 11 นะครับท่านผู้ชมบวกได้อะไร บวกได้เหมือนผมหรือเปล่านะครับ 11 นะครับ3 6เป็น 9 9บวก2ก็เท่ากับ 11ถูกต้องนะครับ พูดเองตอบเองนะครับ ตอนนี้ก็ได้1นะครับ ก็1ไปบวก1ก็เป็น2 2บวก7ก็เป็น9 9บวก1เท่ากับ 10 ลงท้าย0เลข0 0บวก3ก็เป็น3 3บวก3ก็เป็น6นะครับ งวดถัดมาวันที่ 16/11/67 ออก 1 8 7 2 2 1 2 ตัวล่างออก 3 8 นะครับ3บวก8ก็เท่ากับ 11 ก็คือ 1 แต้มนะครับ ก็เข้าไปตำแหน่งแรกเลยนะครับ ซึ่งตัวเลขก็เลขเด่นมี 187 นะครับ ตามเครื่องคิดเลขนะครับ อาจจะมาไม่มาไม่รู้นะครับ ผมดูผมก็ได้ 2 ตัวล่างมา 2 งวดติดนะครับแอบซุ่มคนเดียวนะครับ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลคนเดียวนะครับ ผมก็ถูก 3 งวดแล้วนะครับ 2 ตัวล่าง 00 นะครับ แล้วก็มา 32 แล้วก็มา 38 นะครับ คนอะไรจะโชคดีขนาดนี้ <laughs> ถูก lottery นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หวังว่างวดนี้ก็คงจะมีโชคเหมือนผมนะครับ มี 1 มี 8 มี 7 นะครับงวดนี้ตามเครื่องคิดเลขนะครับ ผมเอาเครื่องคิดเลขมาคิดนะครับ ก็จับคู่ก็เป็น 18 17 87 นะครับ หรือท่านผู้ชมจะไปซื้อ lottery 87 เหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่าไม่ได้ห้ามนะครับ ก็มีขายอยู่นะครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ มีหลัก 1 8 หลัก 8 หลัก 7 นะครับ ก็พูดย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ก็คำนวณในงวดต่อไปนะครับ ก็นำ 187 221 38 นำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็น 8 บวก 7 บวก 8 นะครับ ก็เท่ากับ 23 นะครับ ก็ได้เลข 3 เป็นตัวเลขแรกนะครับ 3 บวก 1 ก็เป็น 4 4 บวก 7 ก็เท่ากับ 11 ลงท้าย 1 ก็เลข 1 นะครับ 11 จากนั้น 1 ไปบวก 1 ก็เป็น 2 2 บวก 3 ก็เป็น 5 5 บวก 3 ก็เป็น 8 นะครับ แต้มรวม 10 ล่างบวกหน่วยล่าง หรือว่าแต้มรวม 2 ตัวล่างทำได้แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 5 แต้ม 8 นะครับ ก็มาดูนะครับว่าวันที่ 1/12/67 หรือว่า 1 ธันวาคม 67 นี้ ตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็รอผลออกนะครับ อย่างเช่นออก 2 ตัวล่างออก 87 ก็จะเข้าแต้ม 5 นะครับ 8 บวก 7 เท่ากับ 15 ลงท้าย 5 ก็คือ 5 แต้มนะครับ ก็จะเข้าแต้ม 5 ถ้าออก 1771 ก็จะเข้าแต้ม 8 นะครับ แล้วก็ถ้าออก 81 ก็จะไม่เข้าแต้ม 9 นะครับ ถ้าออก 81 นะครับ ก็ไปลุ้นเอานะครับ วันที่ 1/12/67 นะครับ ไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ก็พูดเล่นเฮฮาไปนะครับ สวัสดีครับ